ครับผมก็มาเข้า เตาในเตาอบนะครับ ถ้าไฟติดแล้วผมก็จะ ปิด ปิดประตูเนี่ยครับ ให้ อบความร้อนอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับชั้น จาก เตาถ่านเนี่ยจากถึงชั้นนะครับ หนึ่งเมตรนะครับหรือเมตรยี่สิบนะไม่เกินไม่ห่างจากนี้นะครับไม่เอามาใกล้นี้นะครับ แล้วก็ความสูงจากชั้นถ่านนี้นะครับ ก็ประมาณเท่าๆกันครับเมตรหรือว่าเมตรยี่สิบนะครับความสูง แล้วก็ห่างจากนี้ไปเมตรยี่สิบเหมือนกันครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มันต้องมีรูระบายด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะดูด เอาพวกไอน้ำออกไปนะครับความร้อนมันจะดันออกไปเองนะครับ ระบบลมมันก็คือว่าเข้าล่างแล้วว่ามันจะออกทางบนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เจาะรูให้มันระบายนะครับ มันจะแห้งช้ามากนะครับ เพราะว่าไอ้น้ำมันจะมาเกาะอยู่แถวนี้นะครับ เนี่ยไอ้น้ำ ความร้อนนะไอ้น้ำมันจะมาเกาะอยู่แถวนี้ครับ แล้วถ่านมันก็จะดูดเข้าไปอีกครับดูดไอ้น้ำเข้าไปอีกนะครับ ทำให้เปลืองเชื้อเพลิงนะครับเวลาอบนะครับ แล้วผมมันเป็นรางสไลด์นะครับ พอเปลวไฟตรงนี้หมดแล้วนะ เปลวไฟตรงนี้หมดหรือว่ามอดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่ในนี้อยู่นะครับ ผมก็สามารถเอาเอาเตาเนี้ยขยับไปตรงนู้นนะครับ เอาเตาเนี้ยขยับมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เลื่อนชั้นเนี่ย ชั้นถ่านเนี่ย มานะครับ เพื่อที่ว่าความร้อนเนี่ยจะอยู่ จะอยู่ใต้ ใต้ถ่านนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะได้ความร้อนอีกครับ นี่นะครับเตาอบแคปซูลของผมนะครับ